การนำไปใช้งานนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ อย่างที่ขิงถือเนี่ยนะคะ นะคะ เพื่อนๆบางคนเขาก็จะทำนะคะ ทำเป็นโอลิงแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับงานซีลนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับขิงอีกเช่นเคยนะคะ จาก INDYPLASTIC นะคะ วันนี้นะคะขิงนะคะก็จะมาแนะนำนะคะ ชนิดนะคะของซิลิโคนให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นซิลิโคนแผ่นนะคะเพื่อนๆ ซิลิโคนแผ่นของเรานะคะเพื่อนๆนะคะ จะมีความหนานะคะบางสุดนะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ความหนาที่บางสุดเลยนะคะเพื่อนๆ ศูนย์จุดห้า นะคะนี่นะคะเขาก็จะมีความยืดหยุ่นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะคืนตัวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วมันมีหลายความหนามากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็ หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ นี่นะคะ ก็ของเราก็จะมี liner นะคะ ฝั่งหนึ่งนะคะ กันรอยนะคะ นี่ สามมิล ห้ามิลนะคะ อ่ะ แล้วเรามาดูตัวนะคะ ที่ขิงเอามาให้ดูวันนี้หนาสุดนะคะ เพื่อนๆ อ่ะ มาดูใกล้ๆกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบ มิลค่ะ เห็นไหมคะ มีความหนาตัวนี้แข็งมากเลยนะคะเพื่อนๆ จะไม่ได้ยืดหยุ่นนะคะ เหมือนตัว ศูนย์จุดห้า เมื่อสักครู่นะคะ ก็คือมันอยู่ที่ความหนาด้วยนะคะ ก็ใช้งานได้หลากหลายนะคะเพื่อนๆ อ่ะ เอ่อ แล้วก็ในบ้านเรานะคะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวขิงบอกอย่างนี้ก่อนละกัน ในบ้านเราเนี่ยที่เป็นที่นิยมนะคะ ซิลิโคนเนี่ยจะมีอยู่สองสีนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าสี เอ่อ ขาวขุ่นนะคะเพื่อนๆ ก็คือมันไม่ได้ใสนะคะ มันไม่ได้ใสมากนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นสีแดงอิฐนะคะ สีแดงอิฐเนี่ยก็ ก็จะเป็นสีที่นิยมเหมือนกันนะคะ สีแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือลักษณะการใช้งานนะคะ เหมือนกันหมด มีความยืดหยุ่นเหมือนกันหมดนะคะ ต่างกันแค่สีอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ อาจจะขิงดึงให้ดูแล้วกันเนาะ เพื่อนๆจะได้หายสงสัย เอ๊ะ มันจะยังไงนี่คะ อันนี้นะคะ นี่ความหนาอยู่ที่หนึ่งมิลนะคะ นี่นะคะ เขาจะมีความยืดหยุ่นนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ อ๋อ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ขิงจะแนะนำแหม เกือบลืมไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นงานนะคะ ซิลิโคนสปองนะคะ มันจะเหมือนมี ฟองอากาศ รูอากาศด้านในนะคะ นี่นะคะ ซิลิโคนสปองนอกเหนือจากตัวที่เป็นแผ่นๆแล้วนะคะ ก็จะมีแบบนี้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นแบบมีกาวนะคะ เพื่อสะดวกในการใช้งานนะคะ อ่า มาดูกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมี liner นะคะ เวลาจะใช้ก็ลอก liner นะคะ ตัวนี้ออกไปนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ซิลิโคนเนี่ยส่วนมากเป็นงานเกี่ยวกับความร้อนโดยเฉพาะเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขานะคะทนอุณหภูมินะคะได้ต่ำนะคะถึง หกสิบ องศานะคะ แล้วก็สูงเนี่ยถึง สองร้อยหกสิบ องศาแบบไม่ต่อเนื่องนะคะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวขิงให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ยางซิลิโคนนะคะในบ้านเราเนี่ย มาตรฐานของเขาเนี่ยหน้ากว้างนะคะของเขาจะอยู่ที่หนึ่งเมตรนะคะเพื่อนๆยาวสูงสุดได้ถึงสิบเมตรเลยนะคะ ขนาดเล็กสุดนะคะของขิงเนี่ยก็จะประมาณ สิบเซนคูณสิบเซนค่ะเพื่อนๆเล็กๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็ตามไซส์ต่างๆนะคะตามความต้องการของเพื่อนๆนะคะก็จะมี สามสิบเซนคูณสามสิบเซนนะคะอ่าตัวจะเป็นตัวนี้นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ห้าสิบเซนคูณห้าสิบเซนนะคะหรือว่าครึ่งเมตรคูณครึ่งเมตรนะคะ ส่วนการนำไปใช้งานนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะอย่างที่ขิงถือเนี่ยนะคะ นะคะเพื่อนๆบางคนเขาก็จะทำนะคะ ทำเป็นโอลิงแบบนี้นะคะเกี่ยวกับงานซีลนะคะที่มีความร้อนนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเนื่องจากของเขามีความยืดหยุ่นนะคะแล้วก็เอ่อนี่แบบนี้นะมีความยืดหยุ่นนะคะในงานซีลต่างๆเนี่ยเหมาะมากเลยนะคะก็คือสามารถนะคะถ้าแผ่นบางๆอย่างเงี้ยสามารถใช้กรรไกรหรือว่าคัตเตอร์นะคะตัดได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะตามขนาดที่ต้องการได้เลยนะคะเขาเป็นฉนวนไฟฟ้าด้วยนะคะเพื่อนๆไม่นำไฟฟ้านะ นะคะทน ยู วี นะคะทนฝนทนแสงแดดนะคะเหมาะกับใช้งาน ก็คือตั้งแต่ ด้านนอกนะคะยัน ในด้านในเลยนะคะอุตสาหกรรมในครัวเรือนก็ใช้ได้บางคนก็ซื้อไปนะคะก็ตัดเป็นเส้นๆนะคะไปทำปะเก็นต่างๆนะคะเป็นเส้นยาวๆก็สามารถตัดได้นะคะก็คือเป็นงานอดัปใช้นะคะเพื่อนๆจริงๆไม่ได้เจาะจงอะค่ะว่าเฮ้ยว่าซิลิโคนต้องใช้เกี่ยวกับงานซีลเท่านั้นหรือว่าอะไรเงี้ยเราสามารถไปดัดแปลงนะคะใช้ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆซิลิโคนเนี่ย จะเป็น ตัว food grade นะคะสามารถใช้กับอาหารได้นะคะส่วนมากของขิงนะคะที่มันนำเสนอเนี่ยเป็นงานอุตสาหกรรมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆถ้าสมมติซิลิโคนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยอันนั้นเป็นซิลิโคนนิ่มนะคะพวกพิมพ์อาหารหรือว่าอะไรงั้นนะคะมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะแต่ว่าของขิงก็จะเป็นเนี่ยตัวแบบนี้เลยนะคะเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะคะ ข้อแนะนำในการใช้ซิลิโคนเนี่ยก็คือเขาสามารถอยู่ในเตาอบนะคะหม้อต้มต่างๆเนี่ยได้แต่นะคะมีข้อห้ามก็คือไม่ควรโดนสัมผัสกับเปลวไฟโดยตรงนะคะเนื่องจากเวลาเปลวไฟเนี่ยเขาเกิดการเผาไหม้เนี่ยอุณหภูมิมันสูงมากนะคะมันเกินสองร้อยห้าสิบองศาแน่ๆเพื่อนยังไงมันก็ไหม้นะคะเพราะยังไงเขาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตระกูลยางชนิดหนึ่งแล้วกันนะคะเพื่อนๆสีส่วนที่เป็นสีแดงอิฐเนี่ยเพื่อนๆเอ๊ะทำไมต้องทำเป็นสองสีก็คือเครื่องจักรนะคะบางเครื่องจักรนะคะถ้านำเข้าจากจีนเนี่ย ตัวสีของเครื่องจักรอาจจะเป็นสีแดงอิฐเขาก็เลยใช้ซิลิโคนตัวนี้ค่ะเพื่อให้เข้านะคะกับตัวเครื่องจักรนั่นเองนะคะไปทำไปรองก็ได้นะคะกันลื่นนะคะกันกระแทกต่างๆนะคะ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆที่ขิงมาแนะนำนะคะ ตัวซิลิโคนนะคะ แผ่นของเราในวันนี้นะคะ ก็ทำงานได้หลากหลายเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะต้องการสอบถามข้อมูลอย่างอื่นนะคะ เพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขิงนะคะ แล้วก็น้องๆแอดมินนะคะ จะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว INDYPLASTIC ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ